สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าพาพี่น้องเข้าຄົວເນາະ. ເຮົາກະຊິມາເຮັດ ບໍ່ໄດ້ເຮັດອາຫານ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ທຳກັບເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະສາວຫຼ້າກະຊິມາເຮັດຜົນລະໄມ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ເປັນທຸລຽນ ນີ້ ທຸລຽນ ທຸລຽນ ເຫັນບໍ່? ສອງ ອັນນີ້ສອງກະປຸກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າຊິມາກວນທຸລຽນ ນີ້ໝໍ້ກວນທຸລຽນສາວຫຼ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຄືມັນກິນບໍ່ທັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືສາວຫຼ້າກິນບໍ່ທັນເນາະ ມັນສຸກໂພດ ມັນສຸກໂພດ ກິນບໍ່ທັນ ກໍເລີຍຊິກວນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາເອົາເມັດມັນອອກເນາະ ມັນຊິເລະໆເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນສຸກ ມັນສຸກເກີນເນາະ. ສາວຫຼ້າກໍຊິເອົາເມັດມັນອອກ ແລ້ວກໍຊິໄປກວນເນາະ. ໃສ່ຖົງມື ໃສ່ຖົງຢາງສອງຂ້າງ ມັນເຮັດບໍ່ຖະໜັດເນາະ ເຮົາກໍເລີຍໃສ່ຖົງຂ້າງດຽວ ໃສ່ຖົງມືຂ້າງດຽວ. ເມັດຊິບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ມີແຕ່ເມັດນ້ອຍໆ ລີບໆ.
เละตุ้มเป๊ะบ่เดี๋ยว เละตุ้มเป๊ะบ่เพื่อนๆ น้องพลอยบอกว่าเหม็น น้องพลอย น้องพลอยบ่มักทุเรียนสด น้องพลอยมักกินแต่ทุเรียนทอดเนาะ ทุเรียนสดแบบนี้น้องพลอยสิบอกว่าเหม็น เหม็นเหมือนอึเลย สงสัยต้องผูกให้ตัวเองนี่แล้ว บ่ได้ละพี่น้อง มีแต่หลุดกับหลุด เอาเสียบขามันก่อนเนาะ เอามือบ่ว่างเนาะพี่น้อง มีมือข้างเดียว ต้องใส่ปากซอยนำ สาวหล้าก็บ่เคยพี่น้องเอ้ย บ่เคยกวนดอก หากะสิลองเฮ็ดนี่แหละ ครั้งแรกเนาะ เคยแต่ซื้อทุเรียนกวนเนาะ อันนี้เฮาสิกวนเอง บ่ฮู้ว่าสิออกมาหน้าตาแบบใดเนาะ สิออกมาแบบเพิ่นกวนหรือบ่ ຢ້ານແຕ່ຫົວລ້ານລື່ນພູເດ້ເນາະ. ເຮັດຈັ່ງເພິ່ນບໍ່ຄືຈັ່ງເພິ່ນ.
ເພາະວ່າອັນທຸລຽນນີ້ເນາະ ກວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ สวนคุณตาอยู่ระยองเนาะ เห็นบ่คลิปก่อนๆ เนาะพี่น้อง เพื่อนๆ เห็นบ่ว่าคลิปก่อนๆ ที่สาวหล้าไประยองเนาะ คือไปสวนบ้านคุณตา ก็จะมีระยอง ก็จะมีทุเรียนเยอะ เฮาก็ได้ทุเรียนมาจากสวนของคุณตา กะแบ่งให้ข้างบ้านนำเนาะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือหลาย หมดไปแล้วปุกนึงเนาะ ຍັງຫອມຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຊິຜ່ານໄປດົນປານໃດ ກໍຍັງຫອມຍັງແຊບຄືເກົ່າ. ສາວຫຼ້າຊິເລືອກໂຕມັນເລະໆອອກເນາະ ໂຕສີແຂງໆກໍເອົາໄວ້ກິນສົດ. ຂໍຊິມໜ່ອຍເດີ້. ຍັງອະລ່ອຍຄືເກົ່າ.
แอบกิน แอบกินพี่น้อง เฮ็ดไปนำกินไปนำບໍ? ເອົາແຍກໆເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ຫຼັງຈາກທີ່ສາວຫຼ້າເຮັດແລ້ວເນາະ ກໍເຮົາກໍຊິມາຄ້າງໄຟອ່ອນໆເນາະ. ເພື່ອນໆມີວິທີເຮັດ ວິທີກວນທຸລຽນແບບໃດກະຄອມເມັນມາຝາກສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ຄອມເມັນມາບອກສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ນີ້ເຮົາກຳລັງຄ້າງໄວ້ເນາະ. ຍັງບໍ່ຮ້ອນ ຍັງບໍ່ຮ້ອນ. ລໍໃຫ້ມັນຮ້ອນກ່ອນເດີເພື່ອນ. ລະຫວ່າງທີ່ເຮົາລໍໝໍ້ຮ້ອນເນາະ ເຮົາມາແພັກມະນາວໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກນາວໄວ້ເນາະ. ເນຍ ອັນນີ້ຄ້າງໄວ້ກ່ອນເນາະ ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າເຮົາບໍ່ດູຄົນ ດຽວມັນຊິໄໝ້ໝໍ້ເນາະ. ຕ້ອງຄົນໆບ່ອຍໆ ຄົນຈົນເປັນສີນ້ຳຕານພຸ້ນເດ້ນີ້ເນາະ. ດຽວສາວຫຼ້າຄົນເສັດແລ້ວ ສາວຫຼ້າຊິມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກລອບເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາລໍທຸລຽນໃຫ້ມັນເດືອດເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາແພັກໝາກນາວໄວ້ເນາະ ເປັນກະດາດເນາະ. ນີ້ໝາກນາວພີ່ນ້ອງ ລູກໃຫຍ່ບໍ່ ລູກໃຫຍ່ບໍ່?
เพื่อนๆ มีวิธีเก็บหมากนาวให้ไว้ ให้ใช้ได้ດົນໆ กะคอมเมนต์มาบอกสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้อง สาวหล้าก็สิใช้หนังสือห่อจั่งซี้เนาะ ห่อชั้นเดียวนี่คือสิบ่ได้ กระดาษหนังสือหรือกระดาษเจ้ยหนังสือพิมพ์เนาะ แต่ว่าสาวหล้าบ่มีหนังสือพิมพ์ ก็เลยใช้หนังสือห่อแบบนี้ แห้ง ห่อไว้ ใส่ถุงไว้เนาะ เพื่อนๆ มีวิธีแบบว่าเก็บหมากนาวให้ไว้ได้ใช้ ไว้ให้ใช้ได้โดนๆ แบบใดกะคอมเมนต์มาบอกสาวหล้าแหน่เด้อ วิธีของสาวหล้าก็แบบนี้แหละ ง่ายๆ ง่ายๆ ก็คือห่อเจ้ยหนังสือพิมพ์ไว้เนาะ โอ้ย กระดาษก็ได้ อีกขาดบ่คือกันเนาะ ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเก็บไว้ได้โดนปานใด สาวหล้าก็บ่ฮู้วิธีเก็บคือกันเนาะ เอาลมออกเนาะ แทน สาวหล้าสิเก็บแบบนี้เนาะ เพื่อนๆ หากว่าเพื่อนๆ คนใดฮู้จักว่าสิเก็บไว้จั่งใด เก็บโดนๆ หรือสิบีบแบบเอาน้ำมันออกมาเนาะ บีบเอาน้ำออกมาใส่ขวดไว้ หรือว่าสิไว้แบบสาวหล้ากะคอมเมนต์มาบอกสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายเด้อ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเนาะ สาวหล้ากวนทุเรียนแล้วสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย